สวัสดีครับ พามาติดตาม ผักเหลียงนะครับ นี่ฮะที่เราตอนเอาไว้ นี่เพื่อนๆมีรากแล้วนะครับ แต่รากยังไม่เยอะนะครับ ผักเหลียงนะครับ เป็นผักกินใบเพื่อนๆเอาใบผักเหลียงอย่างนี้ นี่นะครับ ขนาดเพสลาดแบบนี้นี่ กินได้เลยนะครับ เขาก็จะหวานๆมันๆนะ เพื่อนๆเอาใบผักเหลียงทำอาหารอะไรนะครับ ผัดไข่แกงกินกับขนมจีน หรืออื่นๆนะครับเพื่อน นี่เรามีนะครับ เราปลูกไว้แล้วครับ ทีนี้นะครับ ผักเหลียง นอกจากการขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งนี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนมีต้นอย่างนี้นี่ครับเขาจะแตกตามรากอย่างนี้ไปเลยครับนี่ครับ แตกตามรากออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นผักร้อยปีนะครับ เป็นอาหารที่ น่าปลูกครับ มัน ก็เดี๋ยวให้รากเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิ่งตอนกิ่งหนึ่งกันครับ โอ้ กิ่งตอนกิ่งนี้รากเยอะมากครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเอากิ่งนี้ไปปลูกนะครับ เดี๋ยวเราตัดเลยนะครับเพื่อน นี่ครับ ตอนนะครับเพื่อนๆกิ่งเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ พอทิ้งอุ้ยมดแดงมดแดง พอทิ้งไว้สักพักนะครับ กิ่งเขาก็โต โตมากเลยครับ เพื่อนดูรากครับ สมบูรณ์มากครับ ได้แล้วหนึ่งกิ่งจ้า ดูกิ่งสิ นี่เหมือนไม่ติดอ่ะ ยังเลื่อนอยู่เลย ครับผม วันนี้นะครับ เราก็ขยายพันธุ์เหลียงได้หนึ่งกิ่งครับ บ้านพันธุ์ไม้พอเพียงนะครับ ขยายพันธุ์พืชปลูกไปเรื่อยๆมีต้นแรกก่อนครับเพื่อนๆแล้วเราก็ใช้วิธีแตกต่างมากมายนะครับ ในการขยายพันธุ์พืชแต่ละชนิดเนาะค่อยๆเรียนรู้และพัฒนาตนเองไปครับผักเหลียงครับ